โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ปีกจอมครบเครื่องของลิเวอร์พูลระบุ มีความสุขมากที่ยิงประตูครบ 200 ลูก ให้ต้นสังกัดหลังบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 พร้อมเอ่ย ทีมได้กำชัย คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ปีกดาวยิงของลิเวอร์พูลได้สร้างความทรงจำที่น่าประทับใจในอาชีพการค้าแข้งของเขา ด้วยการทำประตูครบ 200 ลูก ให้กับต้นสังกัดในเกมที่หงส์แดง บุกไปพลิกชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม ซาลาห์ยิงประตูตีเสมอให้ลิเวอร์พูลเป็น 1-1 ในนาทีที่ 76 และต่อด้วยการแอสซิสต์ให้ฮาวิเอลเลียตทำประตูชัยในนาทีที่ 90+1 ซึ่งชัยชนะในนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกชั่วคราว ด้วยการมี 37 แต้มจาก 16 นัด เราได้ชัยชนะคือสิ่งที่สำคัญสุด แต่แน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆ ผมแฮปปี้กับสถิติที่ตัวเองทำได้ แถมเราได้ชัยชนะด้วย วันนี้ผมได้เห็นการสู้ไม่ถอยของเรา ผมว่าเราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษได้ในฤดูกาลนี้ ซาลาห์กล่าวหลังเกม สถิติ 200 ประตูของซาลาห์ในสีเสื้อลิเวอร์พูลนี้ เป็นผลงานจากการลงเล่น 327 นัด โดยเขาทำได้ 148 ประตูในพรีเมียร์ลีก 5 ประตูใน FA คัพ 1 ประตูในลีกคัพ 45 ประตูในถ้วยยุโรป และ 1 ประตูในรายการอื่นๆ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่ย้ำถึงความสามารถของเขาในฐานะดาวยิงที่เหนือชั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจ และตัวอย่างที่ดีสำหรับเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล